เปลี่ยนงานดีมีข่าวดีจากคนรัก ราศีกันย์ปีนี้ได้อิทธิพลของไพ่ลงทัณฑ์หนุมาน5เหรียญไพ่พาลีชิงนางมณโฑ3ดาบมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจตั้งแต่ครึ่งปีแรกในเรื่องของการงานนะครับมกรากุมภามีนามีแรงกดดันสุดๆในเรื่องของงาน จะอยู่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ตัดสินใจได้เลยครับเมษาพฤษภามิถุนามีโอกาสในการเรียนรู้และแสดงความสามารถมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารออยู่ครึ่งปีแรกสำหรับงานประจำเงินเดือนเท่าเดิมเพิ่มเติมคืองานมากขึ้นการลงทุนโดดเด่นเป็นพิเศษนอกจากเงินลงทุนของเราแล้วยังได้รับทรัพย์และได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามและผู้ใหญ่อีกด้วยคนโสดเสน่ห์แรงคนมีคู่ได้รับข่าวดีจากคนรักสุขภาพระวังข้อเท้าเข่าขากล้ามเนื้อกระดูกรับพลังบวกดีๆที่องค์พระประธานทั้ง3องค์ที่วัดเล่งเน่ยี่หรือวัดในจีนนิกายทั่วประเทศไทยสวดนัมโมซัมปอฮุกนัมโมออนีทอฮุกนัมโมเสกเกียมุนีฮุกนัมโมเอียซือฮุกนัมโมเซียวใจเอี่ยงซิวเอียซือฮุกครึ่งปีหลังของชาวราศีกันย์แรงกดดันหายไปครับจะมีการเปลี่ยนงานมีคนนำเสนองานใหม่ๆเดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยมีเกณฑ์สำเร็จแน่นอนเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาดวงชะตาฟ้าเปิดการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าดีธุรกิจเหล็กโลหะธุรกิจบริการธุรกิจเสื้อผ้าเครื่องประดับโดดเด่นเป็นพิเศษครับการเงินในช่วงครึ่งปีหลัง เรื่อยๆมาเรียงๆเดือนตุลาพฤศจิกามีแรงกดดันและต้องใช้จ่ายเงินเยอะเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาคมมีโชคลาภลอยจากเพศตรงข้ามและจากยานพาหนะกรกฎาสิงหาและกันยาต้องระวังอารมณ์ขึ้นลงของตัวเราและคนใกล้ชิดนะครับเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนใครที่ยังโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักจากการติดต่อประสานงานครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังโรคเก่าจะกลับมากำเริบหรือโรคเรื้อรังนั่นเองครับอธิษฐานจิตรับพลังบวกดีๆต่อองค์ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภสวดโอมชัมพาลาจาเลนไนเยโซฮา มูครบจบที่เดียวอ่านคำทำนายดวงชะตา 12 ราศีทั้งปี 2567 ได้ที่แอปพลิเคชัน Mthai เท่านั้น